คุณผู้ชมคะณเดชน์ณใจเนี่ยเขาบอกว่าเขามีฤกษ์งามยามดีในใจแล้วนะคะ ได้ฤกษ์แล้วค่ะ แต่ขออุบไว้ก่อนผู้ชมคะยังไม่บอกนะคะ พร้อมบอกด้วยว่าจะเป็นพ่อบ้านให้ญาญ่าด้วยจ้ะสำหรับคู่นี้หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะขอแต่งงานไปแล้วเนาะแล้วอย่างเงี้ยเรื่องวางแผนแต่งงานไปถึงไหนแล้วล่ะได้ฤกษ์หรือยังชุดสีอะไรธีมไหนแต่งที่ไหนอะไรใดๆอยากจะรู้คุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะทางด้านของหนุ่มณเดชน์เนี่ยก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่า คือฤกษ์จริงๆเนี่ยได้แล้วแต่ว่าขอยังไม่บอกเพราะต้องดูเรื่องงานเรื่องสถานที่จัดวันนั้นได้ไหมอย่างนั้นได้ไหมเผื่อถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะได้ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากเพราะว่ามันมีหลายฤกษ์มากแต่ขอดูไว้ก่อนไม่ได้วางแผนเรื่องการลดงานนะแต่ว่ารับเอาไว้หมดแล้วตอนนี้ก็จะมีการปรึกษากันแชร์ไอเดียกันว่าเนี่ยจะยังไงดีนะญาญ่าจะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้ก็คือเป็นเรื่องที่คุยบ่อยที่สุดนะคะก็คือคุยกันบ่อยๆเลยส่วนญาญ่าที่บอกว่าอยากเป็นเจ้าสาวที่มีการเปลี่ยนชุดเยอะที่สุดเนี่ยก็คงจะมีการเปลี่ยนตามไปด้วยแต่เรื่องที่จะแต่งกี่ที่ล่ะตอนนี้ยังไม่ได้เคาะอะไรนะคะจัดเท่าที่จำเป็นก็พอแต่ว่าไม่หลายคนอาจตามใจหรือเปล่าไม่ได้ถึงขั้นตามใจญาญ่ามากก็จะมีการแชร์กันเขาตัดสินใจอะไรชอบแบบไหนเราก็ชอบด้วยไม่ได้ขัดแย้งกันนะคะแล้วก่อนหน้านี้ญาญ่าบอกว่าจะให้เป็นพ่อบ้านผมก็โอเค happy มากที่ได้ดูแลเขาในส่วนของการทำความสะอาดเนี่ยมันไม่ยากสำหรับเราเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าตอนเด็กๆก็ดูแลตัวเองแบบนี้แหละจริงๆอ่ะญาญ่าเขาทำได้นะแต่อยากจะช้อปปิ้งมากกว่าดูทรงแล้วพร้อมกับบอกแบบขำๆด้วยนะคะว่าผมเนี่ยเตรียมพร้อมถึงเวลาทำได้ทุกอย่างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับหมากเนี่ยก็จะมีการปรึกษากันโทรมาระบายอารมณ์กันบ้างคุยกันบ้างทุกวันนี้เนี่ยไม่ต้องระบายแล้วเพราะว่ามีแต่คุยกันเรื่องดีๆเท่านั้นกันค่ะคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าหลายคนที่เป็น FC เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะเขาเนี่ยได้ฤกษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ยังไม่ได้เคาะวันไม่ได้เคาะสถานที่ก็รอลุ้นกันนะคะว่าเอ๊ะจะออกมาสวยอลังการขนาดไหนรอชมภาพกันเลยค่ะ